เออ
อันนี้แหละแนวมันสิมีแห้ง แนว
เสร็จแล้วมาขออนุญาตนะคะมาอีกข้างหนึ่งนิ้วโป้งคู่คว่ำโค้งคอ
อ๋อเส้นข้างคอ เส้นข้างท้ายทอยนะคะ
อ่าโค้งคอแนวอ่านี่ค่ะแนวกระโหลกศีรษะข้างขวา
ค่ะ
เราอย่ามาตรงนี้นะคะห้ามนะคะ
ค่ะ
เดี๋ยวไปบีบข้อเขา อ่าเสร็จเรียบร้อยอ่าด้านหน้านิ้วโป้งคู่คว่ำ ต่อไปนิ้วโป้งคู่หงาย เรียนด้านหลัง
ความยืนหน้าหงายหงายยืนหลัง
อะไรนะคะ
เมื่อกี้คว่ำหน้า เจ็บ ยืนสลับกันใช่ไหมคะ
ตรงนี้บ่เจ็บดอกเจ็บ
ได้ เจ็บไหมคะคุณหมอ ถึงหัวปะคะ
ทีนี้คลิปมันขาดตอนเริ่มคอกัน
บ่พี่บ่ได้ท่าหงายเมื่อกี้นี่พี่ท่าใหม่พี่
อ่า พอเมื่อกี้จริงๆคุณต้องเริ่มท่านี้ก่อนเสร็จแล้วก็มาทำแขนกิ้งใช่ไหม
ค่ะ
ครับ
อ่าทำแขนกิ้งเมื่อกี้
ทีนี้เราก็แข่งกิ้งก่อนก็มา
อ่า อ่าใช่ค่ะทีนี้ ต่อไปท่านี้เลยนะคะ คือมันจะต่อเนื่องเมื่อกี้นะท่าอันนี้แล้วก็มาท่านี้
สองแขน พี่บ่ได้หงายนะพี่ท่ายแล้วมันขาได้พี่ตรงกัน
เบาๆไหมหมอ
เสร็จเรียบร้อย ประสานมือนวดโค้งคอนิ้วหัวมือกดโค้งคอ
เออพอดี อืม
เส้นโค้งคอนี่ติดแนวเส้นสันหลังนะครับ
อ่าก็คือเป็นแนวเส้นอยู่สันหลังเนาะ
ครับ
ถ้าดูนะอาร์ตเนาะแล้วก็เว้นหน่อยมันยาวมาเลยเนาะ
ครับ ครับ ครับ
ครูไม่ใช่อย่างนี้นะห้ามนะคะ
อ๋อไม่ใช่อ๋อ
อ่าตายพอดีนะคะอ่า เสร็จแล้วประสานมือ นี่โค้งคอ
ดึงขึ้น
ดึงขึ้น เสร็จแล้วนิ้วเดียวข้ามกระโหลกศีรษะข้างขวา สามจุดนะ กระโหลกศีรษะข้างขวาเป็นแข็งๆอ่ะจับลองจับกระโหลกมาดูเสร็จแล้วกระโหลกศีรษะข้างซ้าย
อ๋อ ครับ
แล้วก็ตรงกลางระหว่างตรงศีรษะข้างซ้ายกับข้างขวา
มันมันสิงัดกระดูก
สาม
มือมือถือมือแล้ว
อันนี้คือสามจุด
มันไอ้นี่มัน
ก็สิ้นสุดลงนี้
มันจะงัดกระดูกมัน
สิ้นสุดลงที่สามจุดนะคะอันนี้เฉลยสาม
เนี่ยเหรอ
อืมเอามือหนึ่ง
เสร็จแล้วก็จะเห็นว่าในคู่มือของเราเอกสารประกอบการ
เนี่ยเหรอ
เอามือหนึ่งดันนะประคองหน้าผากแบบ
สอน ก็จะเห็นว่า
อ๋อเนี่ยเหรอ
อ่า
แล้วก็เปลี่ยนข้าง
มี ท่านอนหงายนวดหน้า
อืม นี่ใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวครูเพิ่มไปเลยค่ะท่านอนหงายนวดหน้าแต่ว่าถ้าไปสอบมาตรฐานเอาเฉพาะท่านอนหงายท่านอนตะแคง
อืม อ๋อ ตายตอนซับนี่
ท่านอนตะแคงท่านอนคว่ำท่านั่งสี่ท่าหลักแค่นั้นเอง
โอเค
วันที่เพื่อนสอบกลางเดือนกันยาเนี่ยใครจะมาเป็นหุ่นก็ได้ เพราะว่าสอบมันจะอยู่สิบคนตอนนี้
เอาพี่น้องมา
แต่